หนึ่งนาทีกับกปถ.
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องขับขี่อย่างระมัดระวังในบริเวณที่ถือเป็นจุดคับขันนะครับ อย่างเช่นบริเวณป้ายรถเมล์เพราะเป็นที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากเป็นที่พลุกพล่าน มีทั้งรถเมล์ รถตู้ รถแท็กซี่ และคนโดยสารที่วิ่งขึ้นลงรถอีกจำนวนมาก ยิ่งชั่วโมงเร่งด่วนด้วยแล้ว โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุกับรถจักรยานยนต์จึงมีสูง ถ้าหากรถโดยสารจอดให้คนลง ให้ค่อยๆขับแซงขึ้นทางด้านขวาของรถไม่ควรแซงทางด้านซ้าย เพราะอาจจะมีผู้โดยสารลงจากรถ โดยไม่ทันได้ดูรถทางด้านซ้าย ซึ่งอาจเฉี่ยวชนได้ โดยเฉพาะการขี่รถปาดหน้ารถคันอื่น เพื่อเข้าจอดส่งคนซ้อนท้ายบริเวณป้ายรถเมล์ เพราะรถทางตรงอาจเบรกไม่ทัน พุ่งเข้าชน หรือหักหลบขึ้นทางเท้าไปชนผู้โดยสารที่รอรถอยู่ ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บางราย พอเห็นรถติดมากๆ ก็ขึ้นไปวิ่งบนทางเท้าผ่านป้ายรถเมล์ซึ่งนอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว ยังมีโอกาสเฉี่ยวชนคนโดยสารที่นั่งรอรถประจำทางด้วยครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม